โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ประสิทธิภาพ ผมเพิ่งกลับมาจากไต้หวัน สิ่งที่ผมประทับใจเกี่ยวกับไต้หวันดูเหมือนว่าจะมีเรื่องเดียวที่ชัดเจนที่สุด และมันยืนยันสิ่งที่ผมเคยได้ยินมา 30 ปีที่แล้ว เมื่อผมเริ่มทำงานเป็นวิศวกรโรงงานใหม่ๆ นั่นก็คือคนทำงานที่ไต้หวันมีประสิทธิภาพสูงมาก เรื่องที่ผมได้ยินก็คือช่างกลึงของไต้หวัน1คนสามารถคุมเครื่องกลึงได้ 2-3 เครื่อง ในขณะที่ช่างไทยต้องมีลูกมือช่วยทำงานอีก1คน ในการควบคุมเครื่องกลึง1เครื่อง เช่นเดียวกัน คนงานโรงงานปั่นด้ายหรือทอผ้าไต้หวัน1คนสามารถคุมเครื่องได้อาจจะ 3-4 เครื่อง ในขณะที่คนงานไทย1คนอาจจะคุมได้เพียง1เครื่อง อะไรทำนองนี้ สิ่งที่ผมเห็นได้ในวันนี้ที่ไต้หวันก็ยังเป็นเรื่องของประสิทธิภาพ ซึ่งแน่นอนเป็นเรื่องของการบริการที่ผมสามารถสัมผัสได้ เวลาผมเดินทางท่องเที่ยวและใช้บริการในไต้หวันเป็นเวลาสั้นๆเพียง 7-8 วัน เริ่มตั้งแต่การนำเที่ยวที่ผมพบว่าไกด์พานำเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆนั้นทำหน้าที่คนขับรถด้วย นอกจากนั้นไกด์คนนั้นยังสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นและอังกฤษได้คล่องแคล่ว ทั้งๆที่เป็นคนอายุมากแล้ว ผมลองนึกดูว่าถ้าเป็นบ้านเรา เราคงต้องมีคนขับรถต่างหาก เผลอๆอาจจะต้องมีเด็กติดรถอีกคน นอกจากไกด์ที่เป็นคนพาเที่ยวและบรรยายเรื่องต่างๆ บนท้องถนนในกรุงไทเปเอง สิ่งที่ผมพบก็คือรถไม่ค่อยติดมากนัก เหตุผลก็คือรถส่วนบุคคลมีน้อย รถส่วนใหญ่บนท้องถนนดูเหมือนว่าจะเป็นแท็กซี่ ซึ่งมีราคาค่าบริการไม่แพงเหมือนอย่างในยุโรป แม้ว่าจะแพงกว่าเมืองไทยเล็กน้อย เหตุผลที่คนไม่นิยมใช้รถส่วนตัวนั้นชัดเจนมาก มันคือระบบรถไฟฟ้าใต้ดินที่ครอบคลุมทั่วกรุงไทเปที่สะดวกสะอาดและวิ่งเร็วมาก และที่สำคัญถูกกว่ารถไฟฟ้าในกรุงเทพ ทั้งๆที่รายได้ของคนไต้หวันสูงกว่าคนไทยมาก ดังนั้นถ้าพูดถึงประสิทธิภาพในการเดินทางของคนไทเปแล้ว พูดได้ว่าสูงกว่าคนกรุงเทพอย่างเทียบกันไม่ได้เลย ห้างสรรพสินค้า ซึ่งผมมักต้องเข้าไปช้อปปิ้งในทุกแห่งที่ผมไปนั้น ที่ไต้หวันมักจะเป็นห้างที่ไม่กว้างนัก แต่มักจะออกไปทางสูงหลายๆชั้น ผมไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจทำเพื่อเป็นการประหยัดค่าที่ดินหรือไม่ แต่ผลของมันก็คือการลงทุนทางด้านที่ดินคงจะน้อยลงมาก แต่สิ่งที่ผมประหลาดใจก็คือ ห้องน้ำห้างส่วนใหญ่นั้น จะมีห้องน้ำหญิงมากกว่าห้องน้ำชายประมาณ 2-3 ต่อ 1 อย่างเช่น ในชั้น2ของห้างจะมีเฉพาะห้องน้ำหญิง ชั้น3ก็อาจจะมีเฉพาะห้องน้ำหญิง ชั้น4จึงจะมีห้องน้ำหญิงและชาย อะไรทำนองนี้ ผมมานึกดูก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่เขาตั้งใจทำเพื่อประหยัดพื้นที่หรือใช้พื้นที่ให้มีประสิทธิภาพสูง โดยที่กระทบกับคุณภาพของบริการน้อย เหตุผลก็คือผู้ชายที่เข้าห้างนั้นน่าจะน้อยกว่าผู้หญิงมาก นอกจากนั้นผู้ชายใช้เวลาเข้าห้องน้ำโดยเฉลี่ยน้อยกว่าผู้หญิงมาก ดังนั้นการสร้างห้องน้ำชายจำนวนพอๆกับห้องน้ำหญิงอย่างที่เราทำกัน จึงเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผลในด้านของประสิทธิภาพ พูดถึงสินค้าในห้าง ราคาก็ค่อนข้างยุติธรรมและไม่ต่างกับห้างเมืองไทยนัก ผมซื้อกางเกงขายาว2ตัว ซึ่งทำให้ได้ลดราคาตัวที่2พอสมควร แต่ที่ค่อนข้างประทับใจก็คือ พนักงานขายจะช่วยวัดความยาวและตัดขากางเกงให้ด้วยตัวเอง งานที่ออกมารวดเร็ว ใช้เวลาเพียงประมาณ10นาทีและดูประณีตมาก นี่ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่พนักงานคนเดียวสามารถทำงานหลายๆอย่างสำเร็จด้วยตัวเองอย่างรวดเร็ว ในขณะที่บ้านเราจะต้องมีช่างต่างหากมาทำหน้าที่เฉพาะ ในอีกด้านหนึ่ง ถ้ามองทางด้านยุโรปเองที่มีค่าแรงแพง เขาก็จะไม่ตัดขากางเกงให้ และถ้าจะทำ ก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงมาก ผมเข้าศูนย์อาหารและสั่งอาหารที่เขาต้องใช้เวลาทำ เราก็คิดว่าต้องยืนรอรับอาหาร แต่เปล่าเลย เขากลับให้เครื่องรับรีโมทเรามาอันนึง เรากลับไปนั่งรอที่โต๊ะ พออาหารเสร็จ เขาก็กดรีโมทให้เราไปรับอาหาร พร้อมกับคืนรีโมทให้เขา ดังนั้นเราไม่ต้องรอ พูดถึงเรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงร้านสุกี้แห่งหนึ่งของเรา ที่ใช้ระบบรีโมทในการสั่งอาหารและคิดเงิน ทำให้ประหยัดเวลาพนักงานและลูกค้าไปมหาศาล แต่นี่คือร้านที่มีเครือข่ายคุ้มที่จะทำ และผู้บริหารมีความสามารถในการบริหารงานสูงมาก ร้านหรือศูนย์อาหารทั่วๆไปของบ้านเรายังคงมีประสิทธิภาพต่ำมาก จุดด้อยของพนักงานไต้หวันที่สำคัญและน่าจะแก้ไขได้ยากก็คือเรื่องของจิตใจหรือมารยาทต่างๆในการให้บริการ นั่นคือในขณะที่พนักงานอาจจะให้บริการได้รวดเร็วมาก เช่นบางทีเรายังรับประทานอาหารไม่หมดดี เขาก็จะรีบเข้ามาเก็บถ้วยชาม การเสิร์ฟอาหารอาจจะเร็วมาก แต่บางทีเราแทบจะสะดุ้งกลัวอาหารจะหกใส่เราอะไรทำนองนี้ พูดถึงเรื่องนี้แล้ว ผมคิดว่าคนไทยเหนือกว่าไต้หวัน และเป็นจุดที่เราสามารถแข่งขันในด้านของการให้บริการ โดยเฉพาะกับนักท่องเที่ยวที่อยากจะได้บริการที่ตนเหมือนเป็นราชา ในขณะที่เขาไม่สามารถหาได้ในประเทศตัวเอง ผมพูดเรื่องประสิทธิภาพมายืดยาว ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกับอะไรกับการลงทุนในหุ้น แต่นี่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับนักลงทุนที่ต้องวิเคราะห์ธุรกิจ หรือบริษัทที่เราจะลงทุน เปรียบเทียบประสิทธิภาพของบริษัทนั้น จะช่วยให้เรารู้ว่าใครแน่กว่ากัน และคนที่เหนือกว่าทั้งทางด้านประสิทธิภาพ จะเป็นผู้ชนะ ซึ่งก็รวมไปถึงประสิทธิภาพในการบริหารงานด้วย นี่ก็ทำให้ผมคิดถึงเรื่องที่มีคนเล่าให้ผมฟังว่า เขาไปรับประทานสุกี้ที่ร้านหนึ่ง เมื่อรับประทานเสร็จก็ไปเห็นว่ามีแมลงตกอยู่ในน้ำจิ้ม เขาบอกพนักงานเก็บเงินให้ดู โดยที่คิดว่าการบอกไปอย่างนั้นเอง พอรับประทานเสร็จแล้ว หลังจากนั้นผู้จัดการร้านก็เดินมาบอกว่า อาหารมื้อนั้นเขาให้รับประทานฟรีไม่คิดเงิน ผมฟังเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่าบริษัทนี้คงมีการบริหารที่ดีเยี่ยม ในการที่จะดูแลให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจ และป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะถ้าเป็นร้านอื่น พนักงานเก็บเงินคงทำเฉย หรือถ้ารู้ถึงผู้จัดการร้าน อย่างมากเขาก็อาจจะมาขอโทษ เรื่องทำนองนี้อาจจะดูเป็นเรื่องเล็ก แต่สำหรับผมแล้ว นี่คืองานบริการ เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องเล็กๆเหล่านี้ 4 สิงหาคม 2550 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร